สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูกาญจนา กันทสา ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในระดับชั้นม สี่ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ความปลอดภัยในชุมชนค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ วางแผนกำหนดแนวทางการลดอุบัติเหตุและสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนค่ะ ค่ะ ใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการวางแผนและการกำหนดแนวทางในชุมชนเพื่อลดอุบัติเหตุ การเสริมสร้างความปลอดภัยในชุมชน การเสริมสร้างความปลอดภัยในชุมชนเพื่อลด ป้องกันอุบัติเหตุจราจร การเสริมสร้างความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติ การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนที่มีแหล่งท่องเที่ยว การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมค่ะ ถ้าเราพูดถึงชุมชนหมายถึง กลุ่มคนที่อยู่รวมกันนะคะ จะต้องมีองค์ประกอบก็คือจะต้องมีคน มีความสนใจร่วมกัน มีอาณาบริเวณ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน มีความสัมพันธ์ของสมาชิก และมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่คล้ายคลึงกันนะคะ การวางแผนและการกำหนดแนวทางในชุมชนเพื่อลดอุบัติเหตุ เราจะ มีขั้นตอนอยู่ สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการสำรวจปัญหานะคะ ขั้นตอนที่สอง การสร้างและรวบรวมองค์ความรู้ ขั้นตอนที่สาม การดำเนินกิจกรรมการป้องกันและเสริมสร้างความปลอดภัย ขั้นตอนที่สี่ การประเมินผล ก็จะคล้ายๆกับวงจรการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เดมมิง หรือ พี ดี ซี เอ ค่ะ การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนนะคะ เราจะ ใช้ความปลอด ปลอดภัยนะคะ ชุมชนปลอดภัย Safety Community นะคะ โดยมุ่งเน้นให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ชุมชนเพื่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย และลดพฤติกรรมเสี่ยงในระดับบุคคลค่ะ หลักของการ สร้างเสริมความ ปลอดภัยในชุมชนนะคะ ก็จะต้องเริ่มจากความสนใจหรือปัญหาของชุมชนค่ะ มีการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานภายนอกชุมชนด้วยนะคะ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยค่ะ มีระบบของการเฝ้าระวังภัยอันตรายในชุมชน มีการสำรวจความปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมของชุมชน มีการต่อต้าน สิ่งแวดล้อมหรือพฤติกรรมความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชน มีการฝึกอบรมเผยแพร่ความรู้ระหว่างคนในชุมชน มีระบบการเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ มีการประเมินผล มีการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ที่จะได้รับนะคะจากการดำเนินงานการเสริมสร้างความปลอดภัยของชุมชนค่ะ ต่อไปลองมาดูเรื่องของการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากจราจรนะคะ ฉะนั้นชุมชนจะต้องมี ลักษณะของมีการดูแลปรับปรุงสภาพแวดล้อมเส้นทางการจราจรไม่ว่าทางบกทางน้ำให้ปลอดภัยสัญญาณไฟจราจรนะคะใน การจราจรที่คับคั่งก็ต้องมีนะคะประชาชนนะคะ มีพฤติกรรมหรือการปฏิบัติ ตนเกี่ยวกับการจราจรโดยคำนึงถึงความปลอดภัยมีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรม แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ตนเองครอบครัวและก็ชุมชนนะคะทำให้สามารถที่จะดำรงชีวิตได้ลด โอกาสเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากจราจรค่ะ แนวทางที่จะแก้ไขอุบัติเหตุจากการจราจรในชุมชนก็เราอาจจะใช้วิธีการ สำรวจแก้ไขจุด ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่ะแล้วก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะเช่นติดป้ายจราจรมีการรณรงค์เพื่อไม่ให้ร้านค้าขาย แอลกอฮอล์ให้กับ เยาวชนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะอันนี้เป็นกฎหมายนะคะ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุจราจรผ่านการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในชุมชนแจกแผ่นพับโปสเตอร์นะคะหรือมีการรณรงค์นะคะแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติในบ้านเรานะคะก็มีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าน้ำท่วมนะคะเราจะทำยังไงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยประชาชนได้เตรียมความพร้อมนะคะมีการกระตุ้นให้ประชาชนมีความตระหนักถึงส่วนร่วมส่วนรวมในการแก้ไขปัญหานะคะภัย ภัยจากธรรมชาตินะคะสร้างระบบข้อมูลแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในชุมชนค่ะ นำข้อมูลไปจัดทำแผนมีการจัดตั้งอาสาสมัครในชุมชนนะคะแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันมีการเฝ้าระวังนะแจ้งเตือนนะคะฝ่ายที่จัด ระบบในภาวะฉุกเฉิน ฝึกซ้อมแผน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในชุมชนนะคะอาจจะจำลองนะคะเหตุการณ์นะคะแล้วก็ฝึกซ้อมประสานงานความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณอุปกรณ์ป้องกันต่างๆนะคะ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ เช่น อุทกภัยนะคะ เราจะต้องคาดคะเนนะคะ ในระดับน้ำนะคะ จากสถิติของหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ มีการประกาศแจ้งเตือนนะคะ กระจายข่าวนะ พยากรณ์อากาศให้ชุมชนได้รับทราบนะคะ ได้ปฏิบัติตามทันที เมื่อทราบข่าวว่าจะมีอุทกภัยก็มีการเคลื่อนย้ายคนสัตว์นะคะ สิ่งของนะคะ อาจช่วยกันทำคันดินหรือกระสอบทรายเพื่อเสริมคันดินให้สูงขึ้นนะคะ เตรียม เตรียมเรือนะคะ เป็นพาหนะเมื่อยามน้ำท่วมนะคะ เตรียมน้ำดื่มอาหารแห้งไว้ บริโภคเมื่อเกิดอุทกภัยรวมทั้งอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลยาต่างๆด้วยนะคะ แผ่นดินไหวนะคะ บ้านเราก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นักนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการก่อสร้างการตรวจสอบบ้านเรือน หรือการวางสิ่งของในบ้านก็ต้องให้ปลอดภัยนะคะ อาจจะมีแผนนะคะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวนะคะ เราจะป้องกันยังไง ให้ประชาชนได้ซ้อมแผนด้วย จัดเตรียมเครื่องดื่ม น้ำดื่ม นกหวีดไว้ที่บ้านนะคะ เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน อาคารเรือน สำนักงานโรงงานโรงเรียน ก็มีระบบแจ้งเตือนอัคคีภัยด้วยนะคะ ต่อไปเป็นสึนามิค่ะ ซึ่งเกิดในประเทศไทยนะคะ เมื่อนานมาแล้วนะคะ ก็ก่อให้เกิดความเสียหายอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นสึนามิเนี่ยนะ โอกาส อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ต่างประเทศเราจะพบบ่อยนะคะ ฉะนั้นเราต้องศึกษาข้อมูลนะคะ อันตรายของสึนามิไว้ล่วงหน้า เตรียมการล่วงหน้านะคะ ทั้งชุดปฐมพยาบาล น้ำดื่ม อาหารยารักษาโรคโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาแผนนะคะ การเอาตัวรอดจากสึนามินะคะ ไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ชุมชน ต้องคำนึงถึงนะคะ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของระเบียบข้อปฏิบัติของชุมชนสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ จะต้องมีนะคะ แล้วก็ กำหนดขีดความสามารถการรองรับของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ถ้ามามากเกินไปทั้งสถานที่การจราจรที่พักอาศัยนะคะ ก็จะมีปัญหาตามมาด้วยนะคะ ชุมชนกำหนดมาตรการการป้องกันแก้ไขในเรื่องของความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะคะ กำหนดมาตรฐานการบริการต่างๆ ดูแลระบบขนส่งคมนาคมนะคะ ให้เกิดความสะดวกปลอดภัย รวมถึงการสอดส่องไม่ให้มิจฉาชีพออยู่ในชุมชนนะคะ แล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมในชุมชนให้สะอาดและปลอดภัยค่ะ การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดนะคะหรือเกิดมาก น้อยเพียงใดนะคะมันก็จะต้องช่วยกันแก้ปัญหาอาจจะทำด้วยการจัดตั้งอาสาสมัครนะคะรักษาความปลอดภัยในชุมชนอาสาสมัครตำรวจบ้านนะคะจัดสภาพแวดล้อมภายในชุมชนไม่ให้เสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรมหรือลด ความเสี่ยงนะคะตัดโอกาสของคนร้ายที่จะทำความผิดได้ออกกฎระเบียบนะคะเพื่อใช้เป็นแนวทางร่วมกันในชุมชนจัดตั้งสัญญาณเตือนภัย จัดจุดรวมพลนะคะแจ้งให้ทุกคนทราบถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็ ต้องแจ้งนะคะจัดตั้งจุดตรวจนะคะจุดสกัดภายในหมู่บ้านเพื่อกวดขันวัยรุ่นที่จะรวมตัวกันนะคะ อาจจะมีการอบรมมีการฝึกซ้อมนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยประสบเหตุร้ายนะคะ คนในชุมชนก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของคนในชุมชนด้วยมีการรณรงค์รู้จักดูแลตัวเองและป้องกันอันตรายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในบ้านของตนเองค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลให้เกิดความปลอดภัยในชุมชนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีงานที่มอบหมายให้กับนักเรียนนะคะโดยนักเรียนลองดูว่าในชุมชนของเรานั้นนะมีเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นบ่อยมีอะไรบ้างมีสาเหตุมาจากอะไรและนักเรียนคิดว่าจะมีแนวทางในการป้องกันยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ